สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาสปอยเจ้า Garret Apex ครับ This is the new leader in affordable metal detector technology, the Garret t Ace Apex multi-frequency metal detector. ท่านชมคงได้รับข่าวใช่ไหมครัว่าเจ้าบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกในด้าน metal detector เคร <Could S 1> ื่องตรวจ <from S 1> จับโล <from Garrett. S 1> หะ เขาจะออกธูปใหม่ครับคือเจ้า Garret Apex ครับ New Technology ด้วยรูปโฉมของมันที่ใหม่ล้ำสมัยนะครับการปรล้านของมันและน้ำหนักเบานะฮะตัวนี้เขาบอกว่าทำมาให้มันได้สวยงามในรูปโฉมใหม่ของมัน 6ิกนิวรู้ครับดูครับ,ด,รบดูในเครื่องดูแล้วเราเดา,ดาออกเลยฮะว่าวนนนะมันกันฝนนะมันกันฝนครับแบบนี้เป็นซีนอย่างเงี้มันมากับ new Technology, นิวเทคโนโลยีนะครับตัวใหม่นะครับก็คือซัสลิงก็คือหูฟังไว้เสและแน่นอนครับจะเห็นได้ว่าเป็นประบบฐานชาร์จรีชาร์จแบตเตอรี่บุ๋อินในตัวครับรวมถึงหน้าจอเป็นแบ็กไลน์สีขาวสว่ มองเห็นแบบชัดเจนในตอนกลางคือด้วยนะครับแล้วก็มากับตัวเลข ID ที่ใหญ่เบิงเบิ่งไึเตเรามาดูเทคโนโลยีใหม่ครับก็คือ Multi f e c t นะครับซึ่งทาง g a เล e t เขาก็อวยว่ามันเจ๋งนะฮะ พอกับพร้อมขึน้น4คลขึ้นก็คือ5กิโลเฮิร์ต10กิโลเฮิร์ต15กิโลเฮิร์ตและ20กิโลเฮิร์ตที่มันเหมาะกับของชิ get, ้นเล็กเช่นนัเก็ดเกรดทองเกรดทองอะไรอย่างนี้นะครับแต่คงคงจะเป็นเกรดทอง,ท,งที่มันต้องใหญ่นิดหนึ่ง Multi Frequency นะฮะหลายขึ้นค,นความถี่ เพื่อให้เหมาะกับชิ้นและขนาดของของนะฮะนะฮะการเปลี่ยนขึ้นความถี่เนี่ยสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไว้ใช้เพื่อหลบคือเครื่องสองตัวเนี่ยเดินพร้อมๆกันถ้าขึ้นความถี่เดียวกันมันจะกัดกันครับเครื่องมันจะตัดๆๆๆๆๆอย่างนี้นะฮะดังนั้นเขาเลยมีการเปลี่ยนขึ้นความถี่นะครับและปัจจุบันเนี่ยเขารู้กันแล้วว่ายิ่งความถี่สูงก็จับของเล็กๆได้ดีนะครับแต่มันก็จะกวนด้วยความกวนมันก็จะลั่นขึ้น ดังนั้นเนี่ยหลายๆเครื่องก็จะใช้ความฉี่ให้เหมาะสมนะฮะกับระบบของเขานะครับแล้วก็เขามีความฉี่ก็คือมลติซซ์์ด้วยนะฮะมลสิซซ์ซ์เนี่ยนะครับไว้เหมาะกับหน้างานทะเลครับเอาทีนี้เดินทะเลก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้นในมัลติเฟสเขาบอกว่าไม่ว่าเป็นสันชีไหนนะครับก็สามารถเลือกได้ทุกพื้นที่ครับ อยู่ที่คุณจะเลือกแบบไหน Apex is loaded with features that help you hunt more efficiently. วิวแบบใหม่แห่ง Nikon นะฮะก็บอกว่ามีการอนล้างนะครับที่ใช้เหมือน HMAX นะฮะก็คือผมชอบนะฮะระบบคาร์บอนล้างของมันเนี่ยแล้วผมชอบนะครับเพราะมันการอนล้างได้นิ่งมาก นิ่งมากผมต้องยอมนะฮะเจ้าตัวการีตแบบนี้นะฮะกาบาลันเขาจะนิ่งมากแล้วชื่อโซเกอเฟกเนี่ยก็ยังมีระบบเสียงเขาเรียกว่าไอร,ร,รอนอีโอไอร,รอนอีโอพูดง่ายเสียงเหล็กนะเสียงเหล็กมันออกแปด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 แต่เราตัดเหล็กไปแล้วนะครับเราตัดเหล็กเนี่ยเหล็กมันจะไม่ดังชัดมันจะออกพอมีไอร,รอนอีโอมันออกแปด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 เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ฟังนะฮะ รูห้หายบางอยา่างไปรู้หายมีค่าแล้วมันขึ้นสนิมมันก็จะมี2เสียงฟาเบียตัวฉกาจก็เช่นกันครับของกระเลนเอชจีโปรเอชจีโกรเอชแม็กเนี่ยเมื่อมันจะมีปุ่มไอรอนออร์เอเนี่ยนะครับหาก่านเปิดไว้ฟาเบียจะกลายเป็นสองเสียงมันจะป่องปิดป่องปิดป่องปิดคล้ายๆกับฟีเจอร์4อฟเราเปิดเหล็กไว้ครับเปิดเหล็กไว้หรือตัด f อเอาไว้แล้วเอาฝาเบียเคลื่อนชา้ามันจะได้ยินป่องปิดป่องปิดอย่างนั้นนะครับอย่างนั้นนะครับ การเล่นมันเลือกได้แต่งวิเชื่อคือพอแขวงเร็วมันหายไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยท่านจะเลือกขุดได้นะฮะท่านจะเลือกขุดได้นะหากเจอฝาเบียเนี่ยฝาเบียฝาเดียวนะมันก็จะป่องปิดป่องปิดท่านเลือกขุดได้นะครับแต่แต่จากประสบการณ์ผมนะฮะจากประสบการณ์ผมเหรียญห้าเนี่ยมันก็เหรียญห้าแบบรำปีเนี่ยหรือถ้ามันรำปีเนี่ยชุดตัวระบบเนี้ยมันก็จะมีเสียงป่องปิดเช่นเดียวกันแต่หากเราฟังดีแล้วนะฮะ เสียงป่องมันจะน้อยปิดมันจะแหลมกว่าเนื่องไหมครับเสียงป่องจะน้อยปิดมันจะแหลมกว่าทองเหลืองเหมือนกันทองเหลืองถ้ามีที่สนิมเนี่ยแทนที่มันจะปิงป้งปิ้งธรรมดามันไม่นะฮะมันจะมีป่องปิ้งป่องปิ้งอย่างเงี้ยน,นะครับเนี่ยหลายหลายท่านอาจจะฟังแนละ้วเหมือนผมผมเป็นบ้าอะไรนะฮะอะไรป่องปิดป่องปิดนะฮะอยากให้ลองดูอยากให้ลองดูงดนะครับมาลองมาลองที่ร้านเราได้เลยนะครับไอ้ว่าเสียงไอ้ป่องปิดป่องแปวอะไรเนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะตอนนี้การเรตการเรตเอพนะฮะเราไม่ต้องปรับเึื่อนความถี่เพื่อเพื่อไม่เครื่องมันกันกันแล้วครับเขามีชนอลของเขาเลยฮะแม้ขึ้นเดียวกันแต่เราปรับชนอลพอร์ชนอลกันนะครับเดินในกล้กันตอนนี้ไม่กัดแล้วครับอันนี้ผมถือว่าเทคโนโลยีนี้ใหม่มากนะใหม่มากนะฮะไม่งั้นเราต้องลีกความถี่กันแต่นี่กลายเป็นชนอลครับ น้ำปรับเสียงค่าเบาค่อยได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเจ้ากระเล็เอทิโปโกแม็กเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งก็คือปรับเสียงไม่ได้ปรับเสียงเบาค่อยไม่ได้เขาลืมไงฮะเขาลืมปรับเสียงเบาค่อยไม่ได้ไปปรับเสียงเอาที่หูฟังนะฮะเจ้าตัวกระเล็เอทิโปโกแม็กอะมันมีจุดอ่อนตรงนี้ดังนั้นถ้าไม่ใช้อูฟังมันจะดังอย่างเดียวเลยนะฮะเอเปกเอามาครับเอามาอยู่ในตัวใหม่ รเราสามารถปรับบอลล่มได้ในตัวเครื่องครับแล้วก็ระบบพมมินพอยมันนะเป็นตัวชี้เป้านะครับซับปป่มเมนูมันเนี่ยเราก็จะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับปรับความลึกปรับบอลล่มเสียงปรับไอรอนวอลล่มนะครับ ฟรีเฟนซีนะครับความฉี่แล้วก็ชอนอลครับเพื่อไม่ให้เครื่องมันกัดกันนี่นะฮะดูนะครับ <S <S ดูจานนะฮะอันนี้เขาเนี่ยดูนะฮะจานไวเปอร์ per, คือมันแคบ F มันแคบแต่มันยาวทำให้อะไรไหมฮะมันจะไม่ข้ามของครับมันจะไม่ข้ามของด,ดูดูในรูปอตอนนี้เขาเปิดเสียงเหล็กเอาไว้นะฮะเมื่อเจอเหล็ก 8. 8. 8. 8. มันจะส่งแปดแปดแปดไมดังแปดเหรียญก็ปิดแปด ปิดอย่างนี้ลองดูครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเจอเจอเหล็กไม่ปิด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 เจอเหล็กก็จะแปดแปดแปดอยู่ใกล้กันก็จะแปดปิดแปดปิดอ่าส่วนรูปขะดขยะมามันก็คล้ายๆแบบเดิมนะฮะจะเป็นโซนเหล็กเลยสำหรับเหล็กเนี่ยก็จเป็นเสียงโทนต่ำนะฮะฟอยเนี่ยก็จะเป็นเสียงโทนสูงขึ้นมาอีกพอเหรียญขึ้นมาก็จะเป็นเสียงสูงขึ้นมาเป็นเสียงกลางขึ้นมาอีก Cool, the a Multi-flex frequency technology true treasure hunting flexibility. And the Garrett ACE APEX delivers solid performance. Garrett's new ACE APEX represents the pinnacle of affordable metal detection. ดูจังไงครับไวเปอร์เจา้างูแมวซาวโอ้สแสจานเจ้างูแมวซาวเนี่ยก็คือเอาจานเกจิโกรเอชิโปรมารวมกันครับกลายเป็นเจา้างูแมวซาวนะฮะเมื่อเป็นเจ้าไวเปอร์มันก็สามารถแกวนนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าจะซอกซอนมุมต่างๆมุมต่างๆนะคะรับสถานที่ต่างๆได้ เห็นไหมฮะดูจากในคลิปครับว i เปอร์เนี่ยคือมันสว่านซอกซอนเห็นไหมฮะเหมือนงูแมวเสาเลื้อยไปในดงหญ้าครับปาดลงน้ำเห็นไหมฮะก็ซอกซอนตามหินครับโอ้โหซอกซอนไปทุกที่นะครับมันพร้อมที่จะโฉกสมบัติขึ้นมาจากดินครับปาดไวเปอร์คุณพร้อมหรือยังครับ Perfect have fun the APEX. To APEX. It's available everywhere. As It's And wireless operation. Z-Link Wireless. Lightweight and well Fast recovery speed. Excellent detection And so much more. The APEX is available at two price points. With or without z MS3 wireless headphones included. Tell your dealer you're ready to elevate your detecting to the next level with the Garrett Ace Apex. Let's do an ebb. One time, sharp child weapon. I'm a mouse on it. I'm sharp, but I'm like little of them. Looking hard. But it's a moment, but it's grown. นะครับเหมือนด้ชีโกร w เนี่ยพอมันดังเนี่ยเวลาขุดเห็นไหมฮะมันเท่าหน้าพั่วครับเท่าหน้าพั่วท่านก็ขุดขึ้นมาได้เลยครับมันเลงได้ดีครับผมชอบแบบนี้โอเคครับเจ้า g a l l s s a ็กซกนะครับก็ถือว่าถ้ามาจริงๆนะฮะน่าเล่นมากน่าเล่นมากครับตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มีข่าวบากกสซิบเบาๆนะฮะไว้เข้าเดือนไหนนะครับ จะเข้าเดือนสิงหานะก็ซิซนะบเบาๆพอนะฮะก็ซิบเบ,บาๆพอราคาเท่าไหร่นะฮะราคาเท่าไหร่นะครับจะมา2รุ่นนะฮะร,รุ่นเจ้าเอเพิกธรรมดาใช้กับหูฟังปกติเสียบสายหูฟังปกตินะครับกับเจ้าหูฟังไวเลสนะครับก็ซิบเบาๆพอนะฮะราคาประมาณนะครับประมาณหมื่นเก้านะเนะบาๆพออย่าไปบอกใครดัง นะฮะก็สามารถนะครับรอแล้วมาลองใช้ได้นะครับหรือจะมาลองใช้ที่ร้านก็ได้นะมาลองกันก่อนมาลองกันต่อน,นะครับมีหลายรุ่นวันนี้คุณผู้ชมคงได้ทราบข่าวสารและนะครับของเจ้าแมชชอตดีติคเตอร์ในตลาดโลกนะในตลาดโลกนะต้องบอกว่าอย่างการเลยศฟิชเชอร์มไมล์ลับอย่างเงี้ยเป็นเจ้าตลาดใหญ่นะครับแล้วก็มีข่าวอีกว่าไว้เนี่ยไว้ชิคโีโลยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าปิดตัวชั่วคขาวนะครับปิดตัวชั่วคข่าวเพราะช่วงนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน,นเอาว่าอเมริกาจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะติดเชื้อกันเยอะมากผมก็ไม่แน่ใจว่ากาแล็เนี่ยจะมาถึงเมืองไทยทันเดือนสิงหาคมนี้ไหมครับนะครับแต่ผมเชื่อว่าสิงหาคันยาน,นี่แหละคนไทยจะได้มาลองกันเ,เดี๋ยวผมได้มาลองตัวแรกเมื่อไหร,ร่นะฮะก็จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันมาวิวกันแบบนี้ครับตอนหน้าครับเดี๋ยวมีการสปอยฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ IQ p ไอคิวเพา้าเขาว่าตัวนี้มันเจ๋งมากเลยแต่ราคาเฉียดแสนครับราคาเฉียดแสนผมฟันทงไปเลยนะครับแต่ต้องมาลองดูก่อนว่าเฉียดแสนมันหาของได้อะฮะมันก็น่ารุ้นครับสรวบวันนี้ครับคงต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะขอบคุณที่ติดตามเราสําหรับครั้งหน้าเนี่ยมีตัวไหนมาลองมารีวิวนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับสรับวันนี้สวัสดีครับ